การขับเคลื่อนของชุมชนคุณธรรมบ้านปะขาว อยู่ศูนย์กลางอยู่ข้างหน้าบ้านหมอแถมศาลาแดง ระหว่างชุมชนกับวัดนี่ก็จะ มีความสัมพันธ์กันตลอดเวลา คือชุมชนบ้านปะขาวนี่ก็จะรวมตัวกันตรงศูนย์กลางศาลาแดง มีอะไรก็ต้องนิมนต์พระไป เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน แทบทุกครั้ง เพราะว่า เป็นศูนย์รวมของชุมชนบ้านปะขาวที่มีพลัง มีคุณธรรมมีศรัทธามั่นคง มี วิริยะอุตสาหะในการ รวมกลุ่มกัน ให้เป็นชุมชนคุณธรรม แล้วยิ่งไปกว่านั้น มีสติในการตั้งชุมชนให้ปลอดยาเสพติด แล้วก็ให้รักสามัคคีกัน แล้วก็ ให้เป็นชุมชนที่ ดำเนินชีวิตด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ชุมชนคุณธรรมบ้านป่าขาว หมู่ที่สอง ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เป็นชุมชนคุณธรรม ภายใต้การนำของผู้บริหารที่มีใจที่จะพัฒนาขับเคลื่อนให้ชุมชนคุณธรรม เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ โดยใช้มิติทางวัฒนธรรม สาม ด้าน คือ การสร้างคนดีและสังคมดี ส่งเสริมสนับสนุน นำทุนและทรัพยากร มาสร้างสรรค์ พัฒนาต่อยอด เพื่อเพิ่มพูนคุณค่าทางสังคม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างกิตติภูมิภาพลักษณ์ของประเทศสู่นานาประเทศ
ในการน้อมนำในเรื่องของการใช้หลักจริยธรรมคุณธรรมมาสู่กระบวนการการพัฒนาคนในชุมชนบ้านปะขาว ซึ่ง แนวทางของบ้านปะขาวเนี่ยเรามีมติของคณะกรรมการส่วนของหมู่บ้าน ที่จะในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติใช้ในชีวิตของคนบ้านปะขาว แต่ในหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมันก็จะมีอยู่ส่วนที่เราจะต้องเอามานำมาผนวกก็คือในเรื่องของ บวรก็คือบ้านวัดและโรงเรียน
ชุมชนคุณธรรมบ้านป่าขาว มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะขับเคลื่อนเป็นชุมชนคุณธรรม มีการกำหนดเป้าหมายที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับคุณธรรม สี่ ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ชุมชนคุณธรรมบ้านป่าขาว ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมคุณธรรมบ้านป่าขาว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ เรื่อง หนึ่ง กิจกรรมภาพวาดบนผนังปูน และปรับภูมิทัศน์ชุมชนคุณธรรมบ้านป่าขาว สอง กิจกรรมอบรมทอผ้าบ้านบางเสด็จ สาม กิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางน้ำ และ สี่ กิจกรรมทำสื่อประชาสัมพันธ์ แนะนำการท่องเที่ยวบ้านป่าขาว กิจกรรมส่งเสริมการทำความดี เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และปฏิบัติตามคุณธรรมพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา หนึ่ง ตลาดชุมชน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเพิ่มรายได้คนในชุมชน ยึดคุณธรรมความพอเพียง สอง ประชุมกรรมการหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน โดยยึดมั่นตามหลักคุณธรรมความมีวินัย สาม การจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน และดำเนินกิจกรรมต่างๆในชุมชน โดยยึดมั่นตามหลักคุณธรรมความสุจริต และ สี่ การดำเนินกิจกรรมจิตอาสา สาธารณประโยชน์ ภายใต้ชุมชน โดยยึดมั่นตามหลักคุณธรรมจิตอาสา ชุมชนมีการติดตามประเมินผลความสำเร็จ เพื่อทบทวน ปรับปรุง แผนส่งเสริมคุณธรรมของชุมชน ให้มีคุณภาพและบรรลุผล ชุมชนมีการประกาศยกย่อง เชิดชูบุคคลผู้ทำความดี และบุคคลผู้มีคุณธรรมในชุมชน บุคคลอื่นที่ทำความดีให้กับชุมชน หนึ่ง ชุมชนคุณธรรมบ้านป่าขาว ได้รับการคัดเลือกให้เป็นชุมชนที่เป็นผู้ทำประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ชุมชนคุณธรรมบ้านป่าขาว มอบเงินทุนการศึกษาให้กับเด็กที่เรียนดีแต่ยากจน ชุมชนมีการจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหาของชุมชน ทำให้ปัญหาของชุมชนได้รับการแก้ไข และมีการส่งเสริมการทำความดี เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ชุมชนจะนึกอยู่เสมอว่า สติสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดก็เกิดปัญหาต้องมีสติร่วมกัน ตั้งสติให้ดี สติคือปัญญา สติกับปัญญาสองตัวนี้จะมาช่วยกัน สติเป็นดวงตาปัญญาคือแสงสว่าง ถ้ามาพร้อมทั้งสองอย่างจะเว้นว่างจากทุกภัย ฉะนั้น ชุมชนคุณธรรมเนี่ย ยึดสติกับตัวปัญญา มีสติก็คือไม่ประมาทแล้ว ไม่ประมาททางกายทางวาจาทางจิตใจ
และปฏิบัติตามคุณธรรมพอเพียง วินัยสุจริตจิตอาสา ดังนี้ การจัดกิจกรรมประชาคมของหมู่บ้าน และการร่วมกันแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในชุมชน ชุมชนมีการกำหนดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในสามมิติ คือ การนำหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม มาแก้ปัญหาของชุมชน และบ่มเพาะคุณธรรมความดีที่อยากทำ หนึ่ง การนำหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง วิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม มาแก้ปัญหาของชุมชน สาม บ่มเพาะคุณธรรมความดีที่อยากทำ ชุมชนมีความรู้จากการเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ สามารถเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดให้กับชุมชนอื่นๆ สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้
หมู่บ้านปะขาวของเรานะคะยังต้องบอกว่าหลักคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยแทบจะอยู่ในหัวใจของคนบ้านปะขาวเพราะเนื่องจากว่าคำว่าคุณธรรมเนี่ยที่เราเห็นกันหลากหลายก็ไม่ว่าในเรื่องของการบริหารการปกครองในบ้านปะขาวนะคะในส่วนของด้านการปกครองนะคะเรามีคณะกรรมการหมู่บ้านที่ชัดเจนนะคะเราก็มีคณะกรรมการแยกเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายเป็นส่วนนะคะไม่ว่าจะเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมหรือจารีตประเพณีต่างๆเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการที่หมู่บ้านที่ดูแลด้านนี้โดยตรงนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลายๆเรื่องที่เราทำกับบ้านปะขาวค่ะ